ก็สวัสดีสวัสดีพบกับช่างยูเช่นเคยครับวันนี้ก็มาดูค่ายของ Ford Ranger นะครับเป็น Wildtrak นะครับรถปี สองพันยี่สิบ นะครับเป็น สี่คูณสี่ นะครับเครื่อง สองจุดศูนย์ นะครับ ก็รถคันนี้นะครับเข้ามาลูกค้าแจ้งว่าเพิ่งที่จะไปเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับ ก็หลังจากนั้นคือลูกค้าแจ้งว่ารถมีอาการแอร์ ฝั่งคนขับนะครับที่มีลมร้อนปนออกมานะครับแต่ว่าฝั่งคนนั่งนั้นความเย็นยังปกตินะครับ อ่าอันนี้ก็ช่างยูก็ได้ทำการ ใช้เทอร์โมวัดไปที่ ความเย็นหน้าตู้ดูนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ไปดูกันเลย นี่นะครับรถผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น สามพันสองร้อยยี่สิบเอ็ด กิโลเมตรนะครับ อันนี้ก็ ให้ดูนะครับ ช่องนี้คือจะเป็นแอร์ฝั่งคนนั่งนะครับฝั่งคนนั่งนะเอ้ยฝั่งคนขับนะครับฝั่งคนขับนะนี่นะครับสาย ไล่มาก็คือฝั่งคนขับนะครับตรงนี้เลยนี่นะครับ ส่วนฝั่งคนนั่งครับก็ไล่ไปฝั่งนี้นะครับตัวเลขอุณหภูมิในห้องโดยสารจะเป็นเอานะครับ เอาก็คือ เจ็ดจุดหนึ่ง องศานะครับความเย็นหน้าช่องแอร์นะครับปรับที่ ยี่สิบสอง องศานะครับ ก็คือฝั่งคนนั่งนั้นความเย็นปกตินะครับเลขตัวเดียวนะครับ แต่ว่าฝั่งคนนั่งนั้นเอ้ยฝั่งคนขับนั้นนะครับความเย็นนะครับหน้าช่องแอร์อยู่ที่ ยี่สิบสองจุดหนึ่ง องศานะครับถือว่าผิดปกติครับปกติเขาจะ rate rate ความเย็นนั้นจะใกล้เคียงกันนะครับ เห็นไหมครับอ่าอันนี้ก็คือฝั่งคนขับนั้นมีปัญหานะครับอันนี้ก็ขึ้น หัวข้อเกี่ยวกับมอเตอร์เซอร์โบนะครับที่แจ้งขึ้นมานะครับในหัวข้อของ อ่า เอฟ ซี ไอ เอ็ม นะครับ นี่ หลักๆก็มีตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับที่มีปัญหานะครับที่เขาฟ้องนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเขาก็ขึ้นบอกว่านะครับ เอช วี เอ ซี ด้านขวานะครับระบบทำความร้อนการระบายอากาศและ การปรับอากาศนะครับเซ็นเซอร์ตำแหน่ง damper นะครับนะ ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ที่ผิดปกติเนาะ โอเคนะครับก็โดยเคสนี้เดี๋ยวจะทำการ reset ให้ลูกค้าดูก่อนนะครับแล้วก็จะ warm warm ดูนะครับว่าจะกลับเข้ามาอยู่ในเกณฑ์ไหมนะครับถ้าเกิดว่า reset ค่าให้แล้วยังเป็นเหมือนเดิมอยู่ก็อาจจะต้องเปลี่ยนมอเตอร์เซอร์โวนะครับ อันนี้จะเป็นมอเตอร์เซอร์โวปรับลมร้อนลมเย็นหรือว่า จะเป็นมอเตอร์คุม ฮีเตอร์นั่นเองนะครับโอเคครับผม โดยรถลูกค้าก็หัวข้อโค้ดก็ขึ้นค่อนข้างที่จะหลายโค้ดเหมือนกันนะครับนี่นะครับ แต่ละโค้ดเดี๋ยวไล่เรียงให้ดูกันเลยครับ ลูกค้าเพิ่งจะไปเปลี่ยนแบตเตอรี่มาครับก่อนหน้าก็ปกตินะครับลูกค้าแจ้งบอกว่าอย่างนี้นะครับ พอแต่หลังจากที่ไปเปลี่ยนแบตเตอรี่มาครับก็มีอาการอย่างที่บอกไปเลยนะครับนี่ครับ โอเคครับผมประมาณนี้ครับ ครับผมก็ที่เคลียร์ไม่ออกก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ เซ็นเซอร์ด้านใน หลังซ้ายเซ็นเซอร์ด้านในหลังขวาเซ็นเซอร์ด้านนอกหลังซ้ายเซ็นเซอร์ ด้านนอกด้านหลังขวา โอเคครับ เดี๋ยวเบื้องต้นก็จะทำการสตาร์ทเครื่อง test นะครับโดยเคสนี้สรุปก็จะทำการเปลี่ยนมอเตอร์เซอร์โวนะครับปรับลมร้อนนะครับโอเคนะครับ โดยที่ชัดเจนนะครับว่าอุณหภูมิฝั่งคนนั่งนั้นเย็นกว่านะครับอยู่ที่ สี่จุดห้า นะครับแต่ว่าฝั่งคนขับนะครับอยู่ที่ ยี่สิบจุดหนึ่ง องศาครับทั้งที่เปิดแอร์ ยี่สิบสอง องศานะครับควรที่จะได้เลขตัวเดียวนะครับแต่ มีปัญหาก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวจะทำการแก้ไขลูกค้าครับ นี่นะครับ นี่ช่างยูก็ทำการ แกะมอเตอร์เซอร์โวออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็จะทำการเปลี่ยนให้ลูกค้านะครับมอเตอร์เซอร์โวครับประมาณนี้ หน้าตาโอเคครับ ครับผมนี่ก็เป็นมอเตอร์เซอร์โวปรับลมร้อนตัวที่มีปัญหานะครับเดี๋ยวช่างยูจะทำการเปลี่ยนให้ลูกค้าครับโดยอาจจะเป็นอะไหล่แท้ฟอร์ดนะครับนี่ ตรงรุ่นนะครับ part number โอเคครับ เดี๋ยวจะทำการประกอบให้ลูกค้าครับผมผมก็นี่ก็เป็นหลังจากที่ช่างยูทำการเปลี่ยนมอเตอร์เซอร์โวเรียบร้อยนะครับอันนี้ก็ทำการสแกน ตรวจเช็คดูโค้ดภายในกล่อง ECU ซ้ำดูอีกรอบนึงครับก็ อันนี้ก็ยังขึ้นสีโค้ดเหมือนเดิมนะครับ เคลียร์ไม่ออกเนาะเดี๋ยว เซอร์โวช่างยูทำการเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะทำการสตาร์ทเครื่อง test นะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งครับ เปิดแอร์ครับผม เริ่มทำงานครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า จะเป็นยังไงนะครับ นี่ก็คือฝั่งที่มีปัญหานะครับจะเป็นตัวขวามือนะครับผม โอเคครับเดี๋ยว warm ไปสักครู่นึงนะครับเดี๋ยวช่างยูมารีวิวต่อเนาะโอเคครับนี่ครับ ความเย็นนั้นจะปรับมาที่ ต่ำสุดเลยนะครับ พัดลมสามขีดนะครับจากทั้งหมดเจ็ดขีดนะครับผม ครับผมก็ มาดูนะครับหลังจากที่ทำการ test ระบบไว้สักพักใหญ่ๆนะครับผม ก็ตอนนี้ตัวเลขซ้ายขวาใกล้เคียงกันนะครับโดยที่ ซ้ายมือจะเป็นฝั่งคนนั่งนะครับ thermo ตัวนี้นะครับวัดความเย็นนะครับหน้าช่องแอร์ครับ สี่จุดสอง องศานะครับ ฝั่งขวานะครับคือฝั่งคนขับนั่นเองนะครับอยู่ที่ สี่จุดสี่ องศานะครับถือว่าเป็นปกตินะครับผม อืม ประมาณนี้ครับ อันนี้นะครับนิ่งๆนะครับเนี่ย ตัวเลขจะใกล้เคียงกันแล้วนะครับ นะครับ ว่าของเดิมนั้นตัวเลขลงมาก็ขึ้นจะสวิงไปแล้วก็จะไปค้างอยู่ที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด องศานะครับ โดยที่ฝั่งซ้ายมือหรือฝั่งคนนั่งนั้นปกติเพียงแต่ฝั่งขวามือหรือฝั่งคนขับนั่นเองนะครับ ที่มีปัญหานะครับผม อ่านี่นะครับ นิ่งๆเลยนะครับผม นี่นะครับ เรียบร้อยครับผม ก็ ส่งงานนะครับสำหรับใครที่มีปัญหานะครับแบบนี้นะครับ ก็แอร์เย็นไม่เท่ากันสองฝั่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งคนขับหรือฝั่งคนนั่งนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็คือฝั่งคนขับนะครับที่จะมีลมร้อนนะฮะเป็นสัดส่วนใหญ่นะครับผม โอเคครับที่ที่เจอนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อ่าเรียบร้อยครับผม นะครับความเย็นนะครับ ทางซ้ายทางขวานะครับ ซ้ายมือเจ็ด ห้าจุดเจ็ด ขวามือ ห้าจุดเก้า นะครับ อุณหภูมิปรับที่ ยี่สิบสอง องศานะครับผมอ่ะโอเคครับ ฉีดล้างแผงรังผึ้งแอร์และฟินคอยล์หม้อน้ำครับ ครับผมก็ส่งงานครับ Ford Ranger Wildtrak ปี สองพันยี่สิบ ครับ มาเลย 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 ขอบคุณลูกค้าจากอยุธยาครับที่มาใช้บริการร้านยูโตแอร์ครับ อันนี้ก็ลูกค้า หาร้านยูโตแอร์มาจากช่องทางอ่า YouTube นะครับผมขอให้ลูกค้าเดินทางกลับบ้านปลอดภัยครับไปแล้ว อันนี้ก็รถก็โดนชนท้ายมานะครับ กล้องขึ้นฟ้องในระบบว่ากล้องมีปัญหานะครับอ่ะนี่ก็ถอดกันชนออกนะครับ เรียบร้อย โอเคครับ